เอาละครับสำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามประเด็นร้อนกันเลยนะครับแล้วก็ข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวทีมชาติไทยล่าสุดชุดปลุกใจละครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันช้าง FA คัพกันก่อนครับโอ้โหเมืองทองครับจัดการนะครับในการลงสนามถล่มทลายนะครับโอ้โหซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์นะครับท่าเรือหรือว่าแม้กระทั่งเชียงรายก็ถล่มกันไปแบบโอ้โหชนิดที่ว่าเป็น10 ลูกแล้วครับและนี่ถึงคราวเมืองทองแล้วครับเริ่มมาแค่ไม่กี่นาทีแล้วครับได้ 1-0 แล้วก็ยังไม่ได้ถึง10นาทีแล้วครับก็ไหลไปเรื่อยเลยก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมชนิดที่ว่าเปิดใส่แล้วบุกแหลกแล้วครับยิงได้เท่าไหร่เท่ากันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเกมนี้ก่อนที่เราจะไปดูข่าวทีมชาติไทยกันเลยครับและก็เป็นเมืองทองนะครับที่มาแบบไม่หยุดหย่อนนะครับคือมาเรื่อยๆครับยิงไปโอ้โห2ก็ไม่พอต้องไป3นะครับคือแต่ละจังหวะเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่าทางร่มเกล้าเนี่ยก็ไม่ได้ตามจนสุดแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับนักเตะเมืองทองเนี่ยเข้ามาด่าหน้ากันยิงนะครับแล้วก็อยากจะเปิดจากซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วเนี่ยครับคือตัวไกลเนี่ยไม่มีใครประกบอยู่แล้วนะครับตัวใกล้ตัวไกลตัวใกล้เอาไม่อยู่ตัวไกลว่างอย่างเงี้ยครับมันโล่งเกินไปนะครับก็แน่นอนแหละว่าความแตกต่างแล้วก็ความห่างของนักเตะเนี่ยมันเยอะแต่ถ้าจะสู้ให้ได้แล้วกันนะมันอาจจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้แล้วก็ต้องการเกมรับที่เหนียวแน่นรัดกุมแล้วก็ตามให้มันติดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าแน่นอนด้วยความที่เมืองทองโอ้โห มากันแบบยกแผงขนาดนี้แหละครับก็เรียกได้ว่าบอลมันอาจจะห่างกันเยอะไปหน่อยครับในรอบนี้ก็เดี๋ยวรอบลึกๆเนี่ยคงจะเอามาให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามกันต่อนะว่าจะจบยังไงใครจะเจอกับใครบ้างนะเพราะว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยในรอบนี้เชียงราย19อย่างเงี้ยครับโอ้โหทางด้านของบุรีรัมย์12เงี้ยครับโอ้แต่ละทีมนี่ยิงกันยับอะครับเนี่ยมาจากมุมที่แบบเหมือนหักข้อกลับมาทางนั้นเลยเนาะ คือมาแต่ละทีก็มาเป็นโดนนะครับยิงเป็นเข้าอารมณ์ประมาณนั้นเลยเนี่ยครับยังไม่หยุดนะฮะดูรีเพย์นี่ครึ่งแรก6แล้วแต่ยังไม่จบไง มาดูครับโอ้โห ใส่สกอร์ไปเรื่อยๆจริงๆเลยครับสำหรับคู่ระหว่างเมืองทองตรงนี้ครับแล้วก็มีสายฝนตกลงมาด้วยนะก็หนักพอสมควรอยู่นะอะแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ายิงกันต่อไปกันต่อแล้วครับสุดท้ายเอาเป็นว่าเมืองทองเข้ารอบถัดไปสำหรับ FA ครับสำหรับวันนี้ครับมาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลครับล่าสุดเนี่ยปลุกใจช้างศึกกันละครับมากันเป็นชุดเลยครับทีนี้ลูกครึ่งแบบฟูลทีมสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับพร้อมกับแอนโทนีฮัดสันกุนซือรายใหม่นะที่เพิ่งจะเปิดตัวผู้ช่วยไปล่าสุดและสุดสัปดาห์นี้พร้อมแล้วที่จะไปดูฟุตบอลไทยในการคัดเลือกนักเตะทีมชาติไทย เข้าสู่การแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่จะเจอกับศรีลังกาและฟีฟ่าเดย์ในการเจอกับทีมชาติสิงคโปร์นั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า3รายการใหญ่ต้องว่าอย่างนี้นะครับหรือว่า3ด่านใหญ่ของโค้ชใหม่อย่างแอนโทนีฮัดสันเนี่ยถ้าหากไม่ผ่านเนี่ยมีสิทธิ์จบเร็วเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเผชิญด่านหินซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมแห่งความกดดันนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมาแล้วก็เพิ่งจะได้ดูตัวด้วยนะครับและที่สำคัญมีการเอานักเตะลูกครึ่งเนี่ยนะครับมาปลุกใจปลุกขวัญและกำลังใจช้างศึกในรอบนี้แต่ต้องบอกเลยครับว่า2นัดแรกเนี่ยในการเจอกับทีมชาติสิงคโปร์แล้วก็ศรีลังกาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะอันดับโลกห่างกว่าทีมชาติไทยเยอะนะครับแต่มันเป็น2เกมที่ต้องชนะแหละครับซึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับจะลงสนามอุ่นเครื่องก่อนนะครับในเกมที่จะเจอกับสิงคโปร์มันก็คงจะพอให้เห็นแล้วนะครับว่าทิศทางรูปแบบหรือว่าวิธีการของแอนโทนีฮัดสันเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรแต่เกมที่จะประเมินจริงๆเนี่ยนัดแรกเลยก็คือศรีลังกาแล้วก็อีกเกมนึงคือเติร์กเมนิสถานแต่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเตะในช่วงมีนาคมของปีหน้านู่นนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดที่ตอนนี้สมาคมเนี่ยกำหนดให้ก็คือการเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพนั่นเองโดยเกมกับศรีลังกาครับทีมชาติไทยต้องการเก็บ3แต้มนะครับแต่ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยังเก็บ1แต้มแล้วไปลุ้นนัดสุดท้ายได้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าชัยชนะเท่านั้นแหละครับที่แฟนฟุตบอลต้องการในทั้ง2เกมนี้แล้วก็เป็นแมตช์สำคัญจริงๆเพราะว่ามันมีเรื่องของคะแนน FIFA Ranking ด้วยขณะที่รายการที่2นะครับที่จะต้องเผชิญแน่นอนแหละครับปีหน้าเลยครับคือ Kings Cup นะฮะเพราะว่าฟุตบอลโลกไทยไม่ได้ไปแล้วไงเพราะปีหน้ามีฟุตบอลโลกนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ถูกตัดไปแล้วไม่ได้มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือว่ารอบสุดท้ายอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีการแข่งขันในช่วง FIFA Day ซึ่งจะหาทีมยากแล้วก็จะเป็นการจัด Kings Cup ใน FIFA Day ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่ที่ทีมที่เชิญแล้วก็อยู่ที่การประเมินผลงานนะครับในช่วงนั้นๆด้วยถ้าหากว่าสามารถพาทีมเข้าไปชิงแชมป์เอเชียได้แล้วและรายการนี้ก็อยู่ที่การวางแผนกันนั่นแหละครับว่าจะเอายังไงจะเทสระบบลองตัวแบบไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าผลงานมันก็อาจจะต้องได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ส่งฟุตบอลอาจจะต้องได้ประมาณหนึ่งด้วยด่านที่3นะครับหรือรายการที่3นั่นก็คือฟุตบอลอาเซียนคัพ 2026 ที่มีการประกาศออกมาแล้วนะครับและหลังจากนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่อาเซียนคัพธรรมดามันจะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ฟีฟ่าอาเซียนคัพ คือมันจะเป็นทางการจากฟีฟ่าโดยตรงเลยนะครับและมันจะมีความสำคัญอย่างมากในการที่จะเป็นแชมป์อาเซียนทางด้านของทีมชาติไทยก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้อ่ะนั่นก็คือ3โจทย์อะที่ทีมชาติไทยของเราจะต้องลงแข่งขันเพราะว่ารายการอื่นมันตกรอบหมดแล้วนะครับมันเหลือประมาณนี้ก็ต้องทำไอ้ที่มีอยู่เนี่ยให้มันได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนะครับเชื่อว่าแอนโทนีฮัดสันถ้าหากว่าผ่านทั้ง3โจทย์นี้ได้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับทีมชาติไทยแหละครับยาวๆกับเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะแต่ย้ำว่ามันจะต้องดีต่อเนื่องนะครับซึ่งมันไม่ง่ายแน่นอนแต่ตอนนี้ปลุกใจกันก่อนครับเพราะว่าแอนโทนีฮัดสันเนี่ยมีการพยายามที่จะไล่ list รายชื่อนักเตะไทยหรือว่าลูกครึ่งที่อยู่ในยุโรปหรือว่าลีกใหญ่ๆมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีหลายคนอ่ะเอาจริงๆนะผมเนี่ยเคยไล่เลียงให้หลายต่อหลายรอบแล้วนะครับสำหรับนักเตะไทยที่อยู่ในต่างประเทศซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นกันเลยเนี่ยนะครับแน่นอนจุดศูนย์ซับเบลได้มีการติดต่อนะครับจากทางมาดามแป้งไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีข่าวว่าจะเรียกนะครับเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่ในครั้งนี้ด้วยแต่ต้องดูก่อนนะครับว่าสภาพร่างกายสภาพความฟิตเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่าจากรายงานมาเนี่ยเหมือนกับว่าทางจุดสุนทรัพย์เบลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับอาจจะเดินทางมาไม่ได้นะครับแล้วเรื่องเอกสารก็ยังไม่พร้อมด้วยส่วนแมตช์ฟิตหรือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับบวกกับมีอาการบาดเจ็บด้วยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีพอสมควรเลยที่ยังไม่มาในช่วงนี้นะเพราะว่าถ้าหากมาแล้วยังโชว์ฟอร์มไม่ได้มันอาจจะเสียความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของเอริกคาวที่ติดต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าเหลือเพียงแค่ว่าเจ้าตัวจะตัดสินใจจะมาเลยไหมในยุคใหม่เลยไหมมาเล่นเอเชียนคัพเลยไหมนะครับตรงนี้อยู่ที่ข้อตกลงแล้วก็อยู่ที่จะปิดจ็อบกันยังไงนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเคยมาแล้วครับและก็จะมาอีกแน่นอนเอราวันกานิเย่ครับปีกจอมทะลุทะลวงวัย 19 ปีลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากทีมลองส์ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเข้ามาเสริมตำแหน่งปีกขวาซึ่งทีมชาติไทยถ้าพูดถึงปีกขวาเนี่ยบางครั้งสุพนัทเหมือนตาอาจจะเจ็บหรือว่าไม่สมบูรณ์เอราวันกานิเย่ครับโอ้โหถ้าเล่นฝรั่งเศสลีกเอิงได้แล้วมาเถอะนะครับยังไงก็ได้ซึ่งเจ้าตัวผมเคยสัมภาษณ์ไปแล้วเขาบอกว่าพร้อมมาทุกกรณีถ้าตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์และทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียกนี่มาแน่นอนนะครับแล้วมันไม่เท่านั้นครับนี่ไม่ใช่แค่การปลุกขวัญและกำลังใจธรรมดานะครับมันยังมีนักเตะลูกครึ่งไทยที่พร้อมจะมาอีกหลายคนนะครับแต่ก็คงจะต้องมาดูกันว่าโปรไฟล์ใครนะครับแล้วก็ศักยภาพใครเนี่ยถึงมากที่สุดนะครับอีกหนึ่งคนก็อาจจะเป็นฟิลิปพักเก้นะครับที่เล่นให้กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บไปไงก็เลยทำให้ต้องพักยาวนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็กลับมาลงสนามฝึกซ้อมต่อนะครับแล้วก็กำลังเรียกความฟิตซึ่งดูจากประวัติแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็เล่นในชุดเยาวชนโอ้โหทีมดีๆทั้งนั้นนะครับฮัมบูร์กอย่างเงี้ยครับ U17 U19 นะครับแล้วก็ขึ้นมาในชุดสำรองแล้วก็รวมไปถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนั่นเองนะครับก็เหลือเพียงแต่ว่าเฮ้ยจะกลับมา comeback ลงสนามได้ไหมนะครับแล้วกลับมาเนี่ยโชว์ผลงานได้มากน้อยขนาดไหนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจสุดๆเลยนะครับแต่ว่าในช่วงแข่งขันจริงเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะเรียกใครมาบ้างแต่ว่าถ้าคาดการเลยนะน่าจะยังเป็นชุดเดิมๆกันอยู่เพราะว่ามันปรับกันไม่ทันหรอกครับและตัวเนี่ยก็ยังดูกันไม่ทันหรอกเอาตามตรงเลยนะครับฮัดสันจะดูทันไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้ฮัดสันก็เคยไปสนามไปดูฟอร์มนักเตะอยู่แล้วไงนะก็คงจะต้องมาดูว่าเขาจะสามารถยกศักยภาพนักเตะทีมชาติไทยได้เลยทันทีไหมนะครับอ่ะส่วนซีเกมหน่อยดีกว่าโอ้โหวุ่นวายกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าล่าสุดซีเกมเนี่ยโยกกลุ่ม A หรือว่ากลุ่มไทยเนี่ยครับกลับมาเตะที่กรุงเทพราชมังเพราะว่าตำรวจบอกว่าไม่ปลอดภัยครับไปสงขลาเอ้านะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็น่าจะส่งผลกระทบต่อคนที่จองตั๋วจองที่พักไปแล้วพอสมควรแล้วครับฟุตบอลชายซีเกมครับล่าสุดเลยที่อยู่กลุ่มไทยเนี่ยนะครับมีกัมพูชาติมอร์นะครับจะกลับมาจัดการแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานตามข้อเสนอของฝ่ายความมั่นคงเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแต่ถ้าพูดกันแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยนี่มีผลนะเพราะว่าเล่นกับกัมพูชาไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนไงซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการประชุมจัดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เขาก็มีการพูดถึงนะครับวาระสำคัญเนี่ยคือการแข่งฟุตบอลซีเกมนะครับในที่ประชุมเนี่ยเขาก็คุยกันว่าเฮ้ยเอาอยู่กลุ่มนี้ไทยกัมพูชาติมอร์เดี๋ยวมันมีอะไรไม่โอเคหรือเปล่าที่สนามตินจังหวัดสงขลาเอากลับมาจัดที่กรุงเทพเลยไหมมันก็มองได้หลากหลายมุมนะจัดกรุงเทพก็ดีปลอดภัยมีหน่วยรักษาความปลอดภัยเยอะแต่ในทางกลับกันถ้ามันเกิดขึ้นมันก็เกิดกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากนะฮะตอนนี้เนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันสุดท้ายแล้วได้ตกผลึกก็นั่นแหละครับ comeback อีกครั้งหนึ่งราชมังคลากีฬาสถานนะครับจากนั้นครับได้สอบถามความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งการกีฬานะครับหรือว่าคุณชัยพัฒน์นะครับในฐานะ CEO นะครับสหพันธ์กีฬาซีเกมก่อนจะมีมติเนี่ยว่าสรุปกันแล้วแหละนะว่าอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดนะครับจากเดิมแข่งขันกันวันที่1 5 9นะครับจะมาแข่งกันในวันที่4วันที่7วันที่11ธันวาคมแทนเพื่อเลี่ยงพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งจะมีขึ้นในวันที่9นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสัก40วันนะครับดังนั้นข้อสรุปเนี่ยตรงนี้ก็คงจะต้องสรุปแล้วก็เร่งจัดการให้เร็วที่สุดแล้วมันไม่มีเวลาแล้วนะเพราะอีกหลายสนามก็ยังไม่เสร็จเรื่องอะไรที่จัดการได้เร็วตอนนี้ก็ต้องรีบทำเพราะว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่นานนี้แล้วนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ